การจะเป็นคนที่เก่งจริงและดีแท้นั้นต้องเป็นให้ตลอด กล่าวคือไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดในฐานะใดก็ตาม ต้องตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงหนักแน่นที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานทุกอย่าง โดยยึดมั่นในความดีและความถูกต้องเสมอไป พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตร ทุนและรางวัลของวชิราวุธวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา 2558 เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง นี่คือรายการสยามานุสติธรรมะวันอาทิตย์ ตรงกับวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันแรม 13 ค่ำเดือน 9 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ธรรมะกับความรักค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ความงดงามของพระพุทธศาสนาอยู่ตรงที่มีความหลากหลายของธรรม เหมือนกับสวนไม้ดอกนานาพันธุ์ มีดอกไม้หลากสีสัน ให้คนเลือกเก็บได้ตามต้องการ ธรรมะมีจำนวนมากมายหลายประเภท พร้อมที่จะให้แต่ละคนเลือกนำไปปฏิบัติได้ตามความต้องการสำหรับสามีภรรยาที่ต้องการความสำเร็จในชีวิตการแต่งงาน ก็มีธรรมะสำหรับคนครองเรือนให้เลือกปฏิบัติ เป้าหมายแห่งการแต่งงานอยู่ที่การสร้างครอบครัวที่มีแต่ความรักใคร่กลมเกลียว โดยไม่มีการหย่าร้าง สามีภรรยาจะบรรลุถึงเป้าหมายดังกล่าวได้ ก็ต่อเมื่อมีการปฏิบัติธรรมร่วมกัน ซึ่งคำว่าธรรมในที่นี้หมายถึงคุณธรรมและจริยธรรมคุณธรรมได้แก่คุณสมบัติที่ดีภายในจิตใจ เช่น ความรัก ความสงสาร ซึ่งช่วยให้คนเราทำหน้าที่ของสามีภรรยาได้โดยไม่ต้องฝืนใจ จริยธรรมได้แก่หลักแห่งความประพฤติที่ดีงาม ที่จะต้องปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขของตนเอง ครอบครัวและสังคม จริยธรรมเป็นข้อปฏิบัติซึ่งกำหนดไว้โดยศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี และกฎหมายว่าอะไรเป็นหน้าที่ที่สามีภรรยาจะต้องทำเพื่อความผาสุกแห่งครอบครัว คุณธรรมเป็นรากฐานของจริยธรรม เมื่อสามีมีคุณธรรม คือความรักภรรยาอยู่ในหัวใจ เขาก็จะปฏิบัติหน้าที่ของสามีต่อภรรยาได้ โดยไม่ต้องฝืนใจ ความรักทำให้สามียอมเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อครอบครัวของเขา ดังนั้นความรักจึงเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตการแต่งงาน คำว่าความรักในพระพุทธศาสนามีสองประเภทดังนี้ เปมะ ได้แก่ ความรักใคร่หรือความรักแบบโรแมนติก ซึ่งเกิดจากสาเหตุสองประการคือ บุพเพสันนิวาส หญิงชายเคยอยู่ร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน เมื่อเกิดใหม่มาพบกันในชาตินี้จึงเป็นเนื้อคู่กันและรักกัน การดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชาติปัจจุบันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของความรัก แม้จะไม่เคยอยู่ร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน ก็รักกันได้ เพราะความมีน้ำใจของอีกฝ่ายหนึ่งที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เมตตาได้แก่ความปรารถนาดีหรือความหวังดีที่จะให้คนอื่นมีความสุข ซึ่งเกิดจากการมองเห็นความดีงามหรือความน่ารักของคนอื่น แล้วเกิดความประทับใจ จนถึงกับคิดส่งเสริมให้เขามีความดีงาม หรือความน่ารักยิ่งยิ่งขึ้นไป การแต่งงานที่ยั่งยืนต้องอาศัยความรักประเภทใด ชีวิตการแต่งงานจะยั่งยืนนาน ถ้ามีความรักทั้งสองอย่าง คือมีทั้งความรักแบบโรแมนติก และความรักแบบเมตตาเป็นพื้นฐาน ความรักแบบโรแมนติก สร้างความสุขความเพลินใจเมื่ออยู่ใกล้คนรัก แต่ไฟแห่งความรักใคร่มักโชติช่วงอยู่ได้ไม่นาน ความเคยชินเพราะอยู่ด้วยกันมานาน มักทำให้ความรักใคร่จืดจางไปได้ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องมีความรักแบบเมตตา ตามประกบความรักใคร่เพื่อให้ความรักยั่งยืนยาวนาน ความรักแบบโรแมนติก เปรียบเหมือนกับรถยนต์ที่อาศัยการเติมเชื้อเพลิงให้อยู่เสมอ จึงจะแล่นไปได้ แต่ความรักแบบเมตตาเปรียบเหมือนรถยนต์ที่เจ้าของผลิตเชื้อเพลิงได้เองอย่างไม่มีขีดจำกัด จึงแล่นไปได้ตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะความรักแบบเมตตาเป็นสิ่งที่ใจเราสร้างขึ้นมาเอง ด้วยการฝึกมองให้เห็นความดีงามของคนอื่น ถ้าสามีภรรยาสามารถฝึกใจให้มองแต่แง่ดีของคู่ครอง ต่างฝ่ายต่างจะรักกันและกันได้ตลอดเวลา แม้แต่ในยามที่อยู่ด้วยกันมานาน จนข้อบกพร่องของอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มปรากฏออกมา สามีภรรยาต้องสามารถทำใจให้มองข้ามข้อบกพร่องเหล่านั้น และเพ่งความสนใจไปอยู่ที่ความดีงามของคู่ครอง ดังคำประพันธ์ที่ว่า มองโลกแง่ดีมีผล เห็นคนอื่นดีมีค่า ปลุกใจให้เกิดศรัทธา ตั้งหน้าทำดีมีคุณ ในการแต่งงานตามประเพณีมีพิธีหลั่งน้ำสัง ซึ่งเป็นการสอนธรรมะให้คู่บ่าวสาวมีความรักความเมตตาต่อกันและอยู่ครองคู่กันโดยไม่แตกแยกเหมือนกับสายน้ำสังที่หลั่งรดมือนั้นคนโบราณได้ว่า คาถาหลั่งน้ำสังให้พรคู่บ่าวสาวว่า อิทังอุทกังวิยะสมัคคาอภินาโหทะ ขอเธอทั้งสองจงปรองดองไม่แตกแยกกันเหมือนน้ำนี้เถิด ดังคำประพันธ์ที่ว่า ขอเธอทั้งสองอยู่ครองสมานดุจดังสายธารสะอาดสดใส สายน้ำมิแยกแตกกันฉันใด ขอสองดวงใจ ดุจสายธารเทิน อย่างไรก็ตามความรักแบบเมตตาเป็นเพียงคุณธรรมหนึ่งในสี่ข้อที่เป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตการแต่งงาน คุณธรรมทั้งสี่ข้อรวมเรียกว่าพรหมวิหารธรรม แปลว่าธรรมะเครื่องอยู่ของพรหมคือผู้ประเสริฐซึ่งประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขา คำว่าพรหมวิหารธรรมที่แปลว่าธรรมะเครื่องอยู่ของพรหมนี้ชวนให้นึกถึงภาพของพระพรหมสี่หน้า พระพรหมใช้หน้าแต่ละหน้าไว้ดูแต่ละทิศทางฉันใดสามีภรรยาก็ใช้พรหมวิหารธรรมแต่ละข้อเพ่งพินิจลักษณะแต่ละด้านของคู่ครองฉะนั้น โดยคุณธรรมทั้งสี่ข้อมีหลักปฏิบัติเหมือนกันตรงที่ว่าตัวเราเองเป็นผู้สร้างคุณธรรมเหล่านั้นให้เกิดขึ้นในใจด้วยการกำหนดทิศทางแห่งความสนใจให้เพ่งพินิจไปยังลักษณะแต่ละด้านของคนอื่นเช่นเมื่อเราเพ่งความสนใจไปที่ความดีงามของคนอื่นเราจะมีความรักแบบเมตตาต่อเขาแต่เมื่อเราเพ่งความสนใจไปที่ความทุกข์ระทมของเขาเราจะรู้สึกสงสารคือมีความกรุณาต่อเขา พรหมวิหารธรรมข้อที่สองคือกรุณาหมายถึงความสงสารหวั่นใจปรารถนาจะช่วยให้คนอื่นพ้นทุกข์ เมื่อคู่ครองของเราประสบความทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วยในขณะนั้นเราหยุดเพ่งพินิจความดีงามของเขาเป็นการชั่วคราวแต่หันไปให้ความสนใจต่อความเจ็บป่วยของเขาเพื่อดูแลกันในยามเจ็บไข้คู่ครองต้องไม่ทอดทิ้งกันในยามจนและยามเจ็บที่สำคัญก็คือคู่ครองต้องยืนหยัดเคียงข้างช่วยประคับประคองให้อีกฝ่ายหนึ่งผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ดังคำกล่าวที่ว่ามีทุกข์ร่วมทุกข์มีสุขร่วมเสพ พรหมวิหารธรรมข้อที่3คือมุทิตาหมายถึงความพลอยยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีมีสุข เวลาที่คู่ครองของเราประสบความสำเร็จในชีวิตเราต้องแสดงความยินดีอย่างจริงใจด้วยมุทิตาคู่สามีภรรยาจะไม่อิจฉาริษยากันเองเพราะมองเห็นความสำเร็จของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นความสำเร็จของส่วนรวมคือครอบครัว และพรหมวิหารธรรมข้อที่ 4 คืออุเบกขา หมายถึงมีใจเป็นกลาง วางเฉยต่อสภาวะอันไม่น่าพอใจของคนอื่น เมื่อสามีภรรยามาจากภูมิหลังแตกต่างกัน ทั้งสองฝ่ายต้องยอมรับความแตกต่างนั้นด้วยอุเบกขา คือยอมปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความเป็นตัวของตัวเองบ้าง โดยไม่มีการก้าวก่ายแทรกแซงจนเกินไป การฝึกมองข้ามข้อบกพร่องของกันและกัน ก็เป็นอุเบกขาอย่างหนึ่ง ซึ่งช่วยให้ทนอยู่ด้วยกันได้ พระพุทธเจ้าได้ทรงกำหนดหน้าที่ของสามีและภรรยาที่มีต่อกัน ในสิงคาลกสูตรดังนี้ สามีต้องปฏิบัติบำรุงภรรยา โดยยกย่องให้เกียรติในฐานะภรรยา ไม่ดูหมิ่น ไม่นอกใจ มอบความเป็นใหญ่ในงานบ้าน และให้เครื่องประดับเป็นของขวัญตามโอกาสอันควร ภรรยาต้องปฏิบัติบำรุงสามีดังนี้ จัดการงานบ้านให้เรียบร้อย สงเคราะห์ญาติมิตรทั้งสองฝ่ายด้วยดี ไม่นอกใจ รักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ และขยันไม่เกียจคร้านในงานทั้งปวง ท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการสยามานุสติ ธรรมะวันอาทิตย์นี้ ที่นำเสนอในเรื่อง ธรรมะกับความรัก หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการสร้างแรงจูงใจ ในการฝึกฝนพัฒนาตนเอง เพื่อความสำเร็จเป้าหมายในชีวิต ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 16 สิงหาคม เป็นวันที่ 228 ของปี หรือวันที่ 229 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 137 วันในปีนั้น วันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2488 มีพระบรมราชโองการ ประกาศสันติภาพ ใจความว่าการประกาศสงครามของไทยต่อสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ถือเป็นโมฆะไม่ผูกพันกับประชาชนชาวไทย ภายหลังยุติเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สอง วันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2520 เอลวิส เพรสลีย์ ราชาร็อกแอนด์โรล เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ด้วยวัยเพียง 42 ปี วันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 จัดกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ กิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา
เวลาที่ผ่านไป ใครก็เอากลับคืนไม่ได้ ความยาวของเวลา1 นิ้ว จะเท่ากับทองยาว1 นิ้วได้ แต่ทองยาว1 นิ้ว ยากที่จะซื้อเวลาที่ผ่านไปแม้1 นิ้วได้ พอใจที่จะทำงานหรือจะไม่ทำงานได้ แต่อย่าทำงานด้วยความไม่พอใจเป็นอันขาด โชคร้าย โชคดี นินทา สรรเสริญ ทุกข์ สุข เป็นแขกเจ้าประจำสำหรับชีวิต การแสวงหาความพยายาม การเรียนรู้และการฝึกฝน ทำให้คนเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะเป็น
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือด